สวัสดีครับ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  test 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 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคสวัสดีฮะสวัสดีฮะเรียบร้อยนะฮะ test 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 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคสวัสดีฮะสวัสดีฮะเรียบร้อยนะฮะ โอ้ยมาไวเหลือเกิน สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ขยับไปฮะขยับไป สวัสดีคนดูฮะสวัสดีนะครับ ดีครับดีครับดีครับหายไปนานเลยช่องนี้โอ้โหไม่ได้หายไปนานนะ ใจเย็นฮะใจเย็น ไปอยู่ใน TikTok มาฮะไปโลดแล่นมา อะไรกันว่าอะไรกันว่า กระตุกหรือเปล่าฮะกระตุกหรือเปล่าคุณยืนงงในดงท่อมฮะ กระตุกไหมวะ กระตุกบอกเจด้วยนะถ้ากระตุกนะฮะถ้ากระตุกบอกเจด้วยนะ กระตุกกันหรือเปล่า ลองบอกเจได้นะถ้ากระตุกนะฮะ ดีครับพี่เจ ดำดิน TikTok เยอะเพิ่งขึ้นมา YouTube ได้หอใจเย็นฮะ กระตุกไลฟ์ไม่ได้เลย กระตุกไลฟ์ไม่ได้มาดูดิเปิดช่องดูกูดูดิ ไม่ใช่อันนี้ไลฟ์ YouTube นี่โปรโมทไม่ติดไหมล่ะ โอเค กระตุกเน็ตไม่ไหว มาดูดิขึ้นมาดู ขึ้นมาดูขึ้นมาดู กระตุกเยอะเลยเหรอฮะ ใจเย็นนะใจเย็นนะแป๊บเดียวนะ รอสักครู่ฮะรอสักครู่นะ นี่ มาดูจอขวา อันนี้คือเราไลฟ์อยู่แล้วล่ะ ค้างยาวเนี่ยหมุนหมุนยังกระตุกเลย เน็ตไลฟ์ไม่ได้
ชื่อช่องอะไรวะ
ฮะ
ชื่อช่องอะไรวะ
JJJ Channel
พี่
อยู่ที่เน็ตเปล่ายืนงงไม่กระตุกเหรอฮะคุณตัวต่อดวงผมไม่กระตุกเหรอ มาฮะมาดูกันมาดูกันมาดูกัน ดูจ้าดูจ้าดูจ้า ลง
ไม่ไหว
โอเคฮะโอเคฮะเดี๋ยวมาใหม่ฮะ